เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ
ครับ
มาแบบด่วนๆมา พ่อกับพ่อหมอธรรมอีกแล้วพี่น้องเด้อ
<laughs> เออ
เอาจังใดกะจังฟังแปมกันสำหรับแนวทาง
ครับ
ตัวเลขวันที่16ครับผมเนาะพ่อหมอธรรมเพิ่นว่าเพิ่น
อืม
ฝันได้แล้วจ้ะพี่น้อง
อืม
ไปรับชมรับฟังนำกันสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเนาะสวัสดีครับผมเนาะเอาเป็นจังไดสำหรับแนวทางเด็กเข้าวันนี้
ครับ แนวทางเลขก็มีแนวทาง ที่ยั่งยืนก็มี แนวทางที่ยั่งยืนแนวทางที่สบายไปภายภาคหน้าก็มี
ครับผม
แต่ว่าส่วนพอหมอธรรมน่ะ คันว่าพอหมอธรรมล่ะมันต้องมีธรรมเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าบ่มีธรรมะจักก่อขึ้นมาก่อนมันก็คือบ่คือ เพราะว่าไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิคุมื้อ เมื่อคืนนี่
ครับ
นอนบ่ค่อยหลับว้า มันมีสาเหตุเด้มันจังบ่หลับ มาคืนย้อนหลังไปมันเป็นอย่างนั้นเลยมานั่งสมาธิ เอาบ่เรื่องสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิมันสิเป็นจังไดวะซั่น ก็เลยมาสวดมนต์ตี 2สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ มานอนบัดนี้ล่ะคือสิหลับอยู่ดอกเว้ยหลับอีหลีบัดนี้ หลับอีหลีก็นั่งเว้า คันสิเว้าเพิ่น นั่งหวยนั่นบ่
ครับผม
นั่งหวยมันก็บ่ได้นั่งโดนนะนั่งเพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ทันแม่นโค้งสุดท้ายดอก
เลขเบอร์ เอามันก็ต้องงวดแล้วครับพ่อ
แต่ว่า ก็ต่องวดนั่นล่ะแต่ว่าเว้าเพิ่น นั่งนั่นมันก็ พอมีลางๆอยู่
พอเห็นมาแวบๆอยู่
ที่ผ่านมานึงหั่นว่ามันสิทำสถิติบ่ได้เนาะ งวดที่แรกก็ถูกงวดที่สองก็ถูกงวดที่สามก็ถูกงวดที่สี่มันสิเข้าบ่เนาะงวดที่สี่ก็เข้าแม่ เขามาทายทำโอ้งวดที่สี่ก็เข้าเว้ย
โค้งสุดท้ายเตะ
เพราะว่า บอกเขาว่าฝันว่าเขาเอาไข่มาใส่มือให้สองหน่วย
ครับผม
เอาไปหยังจังเอาไข่มาใส่มือให้กันสองหน่วยว่าซั่นนี่ อันใส่มือสองหน่วยเอามาเฮ็ดหยังนี่ว่าซั่นเอา <laughs> แล้วแต่สิคิดแล้วว่าซั่น
โอ้
เกิดเลยคิดว่าเลยบอก
ยไปสองหน่วยเตะ
FC เข้าไปเอาไข่ใส่มือให้สองหน่วยบ้าคันใส่หน่วยเดียวมันสิขึ้นออกง่ายอยู่แต่ว่าคันใส่สองหน่วยก็ขึ้นออกง่ายอยู่บอก FC เนาะ
ครับผม
ก็ฟังพ่อหมอธรรมบ่นะ เพราะว่า พ่อหมอธรรมก็บ่มีแบบว่า บ่เล่นลีลาดอก
ครับ
ตรงไปตรงมานั่นล่ะตีถือก็ถือตีบ่ถือ
โอ
ก็บ่ถือคือว่าเว้าตรงๆโลดเป็นคนเว้าตรงไปตรงมานั่นน่ะ
้ อืม
เว้าง่ายเป็นคนเว้าตรงไปตรงมากัน แต่ว่านึงหันเขาเอาไข่มาให้สองหน่วยนั่น คันมัน FC ถือตีเป็นเขาก็สิถือหลายคนอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าบอกเว้าสู่ FC ฟังอยู่ แต่ว่างวดนี้นั่นน่ะ งวดนี้นั่นแต่ว่าให้ FC ไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังมีโค้งสุดท้ายเด้เพราะว่าให้มันมั่นใจนะ
ครับผม
คือบอกง่ายๆบ่อยากให้ FC เสียเวลาบ่อยากให้ FC เสียเงิน สิเอาสัตว์ตรงๆให้เลยโค้งสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปล่อยไปซะก่อน เลขพ่อหมอธรรมนี่มันนั่งเอาที่นั่งเห็นเนาะ
ครับ
เอาที่นั่งหูตั้งเห็นนี่ล่ะมีให้เขาไปแล้ว784
โอ้
784
เห็นลอยมาหรือบ่หรือจังใด
บ่ลอยนั่งหลับตาไปเห็นได้ก็ว่าเป็นขั้นละ
ครับผม โอ้สามตัวเลย
ให้784
784พี่น้อง
ให้784ไปซะก่อน
ครับผม เอาครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางจากพ่อหมอธรรมนะครับเด้อเพิ่นให้มาต่องวด784ครับผมเนาะแล้วก็ไอ้บินไปตามต่อโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อไปรับชมรับฟังนำกันว่าพ่อหมอธรรมเพิ่นสิฟันมาตัวใดอีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโค้งสุดท้ายสำคัญเนาะฝากไว้เป็นแนวทาง ได้ยินข่าวว่า3ตัวพี่น้องเด้อไปรับชมรับฟังนำกันระหว่างต่องวดกับโค้งสุดท้ายตัวใดสิแรงสุดๆสำหรับวันนี้ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ก็ว่าเพิ่นนี่เนาะก็แต่เก่ามันก็โค้งสุดท้ายมันก็ถ่ายอีหลีเด้
โอ้ครับผมเอา
สมมุติมื้ออื่นเลขที่ออกจังสิจังมือจังสิจังโอเคแต่ว่าอันนี้ก็พ่อสิให้แนวทางได้อยู่
เอา เบื้องต้น ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆที่ให้โอกาส
เอา
ขอบคุณหลายๆ
มารับชมรับฟังนำกัน
เพราะว่าพอมาทำกับแนวทางของพ่อหมอธรรมก็ขยับฐานะขึ้นมาอีกจักหน่อยให้มันตึงๆจักหน่อย
เอ
ตึงๆนี้จักหน่อย
อ
แต่ก่อนกับมันก็ย่านอยู่
เออ
ขยับขึ้นมาอีกต้องขยับตัวเจ้าของขึ้นมา
ครับผม
ให้มันสมกับว่าเขาว่าพ่อหมอธรรมเพราะว่าลางคนเขาก็สงสัยเคยถามอยู่พวก FC เคยถามอยู่เอาเป็นหยังคือจังได๋เอิ้นว่าพ่อหมอธรรมว่าซั่น
ครับผม อืม
พ่อหมอธรรมน่ะก็ต้องมีธรรมมันจังเป็นพ่อหมอธรรมได้
ครับผม
คันบ่มีธรรมก็เป็นพ่อหมอธรรมบ่ได้
อ่า
พ่อหมอธรรมมีธรรมจักอย่างนี่มีอยู่3ข้อ
อืม
มีธรรมอยู่3ข้อก็คือว่า1ระวังรถ
อืม อืม
<laughs> ระวังรถมันสิมาชน
อ่า
มีอยู่6คัน
อืม
ระวังอารมณ์ตกมันสิมาชนเจ้าของก็ต้องรับหมอธรรมพอหมอธรรมต้องระวังเด้
ครับผม
รถอันว่านี่มันก็มี6อย่างมันก็เคยบวชเคยเรียนมาซุ่มเคยเรียนมันรู้จักทันทีเลยเด้
ครับผม
อันว่ามา รถ6คันกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเนาะอารมณ์ทั้ง6มันมากระทบถ้ารถบ่เห็นกันนี่มันส้นแห้งเด้
อืม ครับผม
ถ้าเห็นรถนี่มันสิจึงเหยียบเบรกอยู่จึงสิบ่ส้นแห้งอารมณ์กระทบ
อ่า อืม
ข้อที่2ก็คือว่าไม่เบียดเบียนกัน
อืม
ข้อที่2ข้อที่3ก็ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเจริญเมตตาภาวนากรวดน้ำ
ค่ะ
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกๆตนทุกคนในโลกจักรวาลนี่แหละให้เบิดเมตตาพึ่งพาอาศัยพ่อหมอธรรมได้
อืม
สบายใจ ไอ้เรื่องเลขบ่
ครับผม
พ่อหมอธรรมเนาะ ฝันว่าเขามายืมรถไป เลขท้ายพ่อหมอธรรมบัด57เด้ หาก่อนคือกันเด้ก็ฝันว่าเขามายืมไปรถพาลง
เออ
บาดนี้เลขมันอยู่ก้นมัน57ออก57แหม
โอ้เค
บาดนี้ฝันว่าเขายืมไปอีก
ยฝันจังซี่
เออ
แล้วมันออกอีหลี
เขามายืมไปบาดนี้เอามาส่งละมุนมาตั้งข้างมัน
อ่า
โอ้ยเจ้าคือจังเฮ็ดรถข่อยมุนคักแต่ว่ามันล่มว่าซั่น
อื
บาดนี้ตอนนางมานั่งพอมาทำมานั่งก็เห็นอยู่05 แต่ว่าเลขมันเพิ่นเลขท้ายมันเพิ่น 75ก็เลยสิยิงให้สายเดียวเลย057รถเพราะว่าเลขท้ายรถ57เพราะว่านางเห็น05เนอะ
ม อ่า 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 โอ
เอา
้
057ไปเลยชุดเดียว
อืม
นั่งเลขเอ้ยนั่งเห็นอะไรอยู่นี่พ่อ
นางเห็น 05
นั่ง
โอ้
นั่งเห็นเหล็กลอยมา
นั่งหลับตา
โอ
ครับผม
มันเห็น
้
เพ่งเพ่งว่าทำไมเพ่ง
05 บาทเลขรถพอมาทำบัตร57บาทที่เขายืมไปนะเห็นรถ
อ่า
มันเป็นรถอีหลี
มุนมุนไอ้แงะ
มีอีหลี
อืม
เอาก็รถจอดอยู่หันเลขรถ 57น่ะ
รถ
โอ
คู่ใจรถคู่ใจ
ร
้
ถพอมาทำอยู่หันเขาฝันว่าเขายืมไปบาทเฮ็ดรถมุนแอะแงะบัดนี้
จ้ะ โอ้
หาก่อนมันเขาก็ฝันจังซี่แล้วเขายืมไป
<laughs> อ่า
มันออก57ห่านั่น
อืม
บาทนี้เขาฝันยืมเอารถมาส่งรถมุนเหมือนไหม
ครับผม
เอ้ยมายืมรถกันไปเฮ็ดรถมุนซ่อมให้เด้อว่าซั่นบ่ซ่อมว่าซั่นเขาว่า
อืม
เออ
<laughs> บาทนี้บ่ซ่อมก็สร้างดอกว่าซั่น อันแต่ว่าเลขรถมัน57เด้พอมาทำ
อืม
นี่ก็ที่สองตัวหนึ่งบ่พ่อ
หนัง มีชุดเดียวนี่ละ
เออ
เลขพอมาทำมันมี
โอ้
อัน57เลขนั่นเลขท้ายมัน
ครับผม
เลขไทย
แต่ว่าพอมาทำนางได้บัด05บัดนี้
โอ
อ่า
ก็เลย้เอามาต่อใส่เลย057เลย
เออใส่กันเลย
เอาต่อใส่กัน
อืม
เอออยากตัดก็ตัดอยากตัด
เลย เออ
อืม
057รถเนี่ย
05 07ก็ตัดแม่นบ่พ่อ
เป็นแม่นละ
เออเดี๋ยวเอา57 แขนๆเลยก็เอา
เออ มันเป็นจังซี่แต่ว่าเป็นแนวทางซื่อๆเด้อ FC เอ้ย
ครับผม
อาการเสี่ยงทายก็เสี่ยงทายได้มันบางที่มันอาจจะเป็นโชค
อ่า
คันโชคเขามีมันอาจจะได้นะ
อ
คือจังพอหมอธรรมว่าละอันคนจะถูกเลขดูๆนี่หนึ่งมีอยู่สามอย่างเด้
ืม อืม
หนึ่ง มีศรัทธา
ครับผม
คนบ่มีศรัทธาบ่กล้าซื้อเด้บ่เสีย
อืม
คันคนเสียเคยว่าเสียว่าพอหมอธรรมนี่เคยให้เลขแม่นเขาก็จะตามบ่ล่ะ
อ่า อ่า
ถ้าตามแล้วบ่ทันโดนก็ถืออีก
แม่น
บาดข้อที่สอง
อ่า
เป็นคนมีสัจจะมีความจริงใจต่อเจ้าของ
อืม
โอ้สืบเลขความว่าทำตามแล้วมันน่ะมีความจริงใจบ่
อืม
ถ้ามีความจริงใจมันก็มีโอกาสที่ถูกหลาย
อืม
ข้อสุดท้ายมีปัญญา
อืม
ปัญญาติดตองว่า พอมาทำนี่เชื่อได้บ่เนาะ กันกว่างเบิ่งเนาะ
อืม ครับผม
เชื่อได้ต้องตาม
อ่า
ละนี่ละจังที่ละขอสุดท้ายก็ให้
เอาเอา
FC ทั้งหลายลูกร่างกายสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับขอให้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านสาธุ
อืม เอาสาธุสาธุไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาก็เป็นแนวทางจาก
ค่ะ อืมพอมาทำ
พ่อหมอธรรมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ค่ะ
นั่งเห็นกับ05
โอ้นั่งเฮ็ด 05
เอา
อ่า
คลิปเหย้าไรก็บ่ดีคนบ่เบิ่งมันเกลียไก่เบิด
เออ เออเอาเข่งๆเลยเนาะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้สำหรับแนวทางพ่อหมอธรรมเนาะครับเนาะ
ครับพ่อหมอธรรม
มาฟันมาสามตัวเลยเนาะตัดใส่กันจับเอาใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
ยก
ครับ
ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
เออให้พ่อหมอธรรมจำให้ก็ได้เนาะ
พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
คือคือเราสิตัด05หรือว่า57เนาะพ่อเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
ครับ คือว่าฝันว่าเขายืมรถไปนั่นนะ ค่ามันมาเกี่ยวของกับรถ มันอาจจะเป็นเลขรถก็ได้ แต่ว่าก็ยังกินนั่งชูมืออยู่เด้พ่อหมอธรรม
ยังจะนั่งอีกอยู่ก็สวดมนต์ทุกมื้ออยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ชูมืออยู่แล้ว ถ้ามันเจ๋งๆก็สิบอกให้ฟังว่าแม่กับ
ครับผม
เออ
ตามนั้นเลยพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง057ที่สามีแล้วไหมเนาะ
ชุดเดียว
พอฝากไว้เพราะว่าพอมาทำเพิ่นก็จังซี่ล่ะเนาะฟันมาตัวเดียวเท่านั้น
เคยมีอยู่เขาตรงๆสามตัวนี่เคยมี
เคย
ตัวเลย
เคยมีหลายเที่ยแล้ว
โอ้บ่บ่บ่
สามตัว578ก็ได้ เพราะว่าตะกี้ไปน้ำกันล่องล้อล่องหลอด
โอ้ไปนำกัน
ไปน้ำกันล่องล้อล่องหลอดผู้ใดผู้ใดไปเบิด
เออ
ได้สามตัว
สามตัวตรงๆก็มี
ไปนั่งเอาบ่พ่อ
นั่งเอา
โอ้
บอกเพิ่นไปนั่งนี่ถามผู้578เลยว่าไปเบิดทั่วประเทศไทย
อืม
บ่ว่าฮอนเว้าได้ติสามตัวเคยให้มาแตกหลายเที่ยแล้ว
แล้ว
โอ้
เคยให้มาบอกสามตัวคักๆก็เคยให้แล้ว เข้า
อืมเอางวดนี้ก็ได้
อืม
จัดให้ได้พี่น้อง
แต่ซุ่มหมดพ่อใหญ่อยู่นำบ้านมื้อนี้ก็เคยไปนำผมเด้อนี่
ครับผม
พ่อใหญ่มีบ้านน้อยพ่อใหญ่มีบ้านผู้เคยไปนำ พ่อใหญ่สมยาบ้านผู้ตะข้ามเคยไปนำ
มันก็มีโชค
ผู้ 578เคยไปไปน้ำผลน้ำลายได้ตะกี้ เอาเทื่อละสามตัวพุ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา
มันธรรมดาเด้
เอางวดนี้ก็ขอให้สามตัวแตกเตือน
มีนิดหน่อยนึงเนาะพ่อ
ว่าโชคดีร่ำรวยหั่นล่ะ
เอาตามนั้นครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ดีหลายให้โอกาสพ่อหมอธรรม